สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมปี 66 มาถึงคิวของชาวธนูกันแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทย แล้วก็อย่างที่เคยแจ้งไว้แล้วว่า ดวงรายเดือนเนี่ยจะทำนายให้ทั้ง 3 สถานะเลยในคลิปเดียว ช่วงแรกจะเป็นคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ 2 จะเป็นคนโสดสนิท แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นดวงคนรอรักเก่านะคะ ไล่ไปอย่างนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเมย์จะทำช่วงเวลาไว้ให้นะคะ คุณจะได้เลือกสถานะตัวเองดูได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนมีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลยนะ เดี๋ยวจะเปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนของคุณธนู ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่ 3 สิ่งที่ต้องระวังนะ ตำแหน่งที่ 4 พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่ 5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่ 6 มุมมองที่เขามองคุณนะ ตำแหน่งที่ 7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นบทสรุปนะ ท้ายสำหรับ The Empress ไพ่ดีมากเลยนะคะ จริงๆ Empress เนี่ยมันก็หมายถึงชาวธาตุไฟทั้งหลายเนี่ยแหละ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความโดดเด่น เป็นผู้นำนะคะ คุมสถานการณ์ได้ทุกอย่าง ในเชิงความรักแล้วเมย์ก็มองว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ perfect 100% แต่ว่าคุณก็แฮปปี้กับชีวิตในช่วงนี้นะคะ ถือว่าดีนะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณ คุณได้เป็น The Sun ที่ขึ้นมากับหัว คุณธนูไม่ใช่คนที่ใจร้อนถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุไฟก็ตาม คุณไม่ได้ร้อนเหมือนเมษนะคะ เมษนี่ใจร้อนสุด คุณรู้แหละว่าช่วงนี้ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ กำลังจะสดใสมากๆเลยอะ ใกล้จะประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้ว คุณกำลังเตรียมตัวเองต้อนรับพลังงานบวกนะคะ พลังงานของพระอาทิตย์ที่สดใส ก็ทั้งเรื่องรักแล้วก็เรื่องงานน่ะ มันจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะ ในช่วงของปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ตอบรับพลังงานบวกที่จักรวาลจะมอบให้ด้วยการทำตัวเองให้อยู่ในแนวเดียวกับพลังงานบวกนั่นเองนะคะ ไพ่ของแฟนก็ดีนะคะ เป็น The Emperor ขึ้นมากับหัว เขาเองก็ใกล้ที่จะอยู่ในจุดที่เขาพึงพอใจแล้วเช่นเดียวกัน อาจจะใช้ความพยายามมานาน ถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยจะทุ่มเทมาก ใกล้จะได้การโปรโมท ใกล้จะถึงจุดหมายนะคะ คนที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็ใกล้จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย คุณสองคนอาจจะเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นไปได้นะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะ อาจจะมีการวางแผนพูดคุยกันถึงการยกระดับความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือ4ดาบ อย่าสบายๆมากเกินไปจนประมาทนะคะ หมั่นเติมความรักความห่วงใยนะ แล้วก็อย่าออกนอกลู่นอกทางด้วย บางทีเราก็อาจจะแบบคาดไม่ถึงกับปัญหาอะไรต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่มันราบรื่นอยู่นะคะ น้ำนิ่งเนี่ยต้องกลัวนะเพราะมันสงบมากเกินไปบางทีคลื่นใต้น้ำก็เยอะนะคะ ก็ต้องหมั่นพูดคุย take care กันทำให้ความรักมัน healthy อยู่ตลอดเวลาเนาะ พลังงานที่มีร่วมกัน3ประธานที่กลับหัวนะคะ สิ้นสุดการรอคอย คุณสองคนกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยกำลังจะลงเอยแล้วไม่ถึงได้มองว่าเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเพิ่งจะคบหาเพิ่งคุยกันก็น่าจะแบบจับมือกันเป็นแฟนกันสักทีหนึ่งหรือว่าคนที่อาจจะคบกันมาสักระยะหนึ่งอาจจะพูดคุยถึงการสละโสดการแต่งงานนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้เป็นไพ่ Hermit ช่วงนี้แฟนเนี่ยเขาอาจจะต้องการเวลาส่วนตัวบ้างนะ อย่างที่เมย์บอกว่าเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าก็โดดเด่นเหมือนกันสำหรับ ดวงช่วงมกราคมนี้ เขาก็อาจจะอยากจะใช้เวลาส่วนตัวกับการพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ มุมมองที่เขามองคุณเป็นคิงถือถ้วยก็มองว่าตอนนี้คุณ perfect แล้วแหละ งานเงินประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่คุณมีความสุข happy แล้วก็คุณก็เป็นแฟนที่ดีด้วย แล้วคุณก็มีความสุขกับความรักที่เขามอบให้ด้วยนะคะ ทุกอย่างกำลังดีเลยเนาะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ดีมากนะคะ 7 ดาบกลับหัวอุปสรรคหมดไปแล้วค่ะ ทุกอย่างที่คุณฟันฝ่ามามันจบสิ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ช่วงเวลาดีๆที่จะ enjoy กับผลงานดีๆที่จะเกิดขึ้น ชีวิตมีความสุขรอบด้านเลย ทั้งคุณแล้วก็แฟนนะคะ มาดูบทสรุปกัน Justice กลับหัวนะคะ มี The Magician นะ มีไพ่5ถ้วย แล้วก็มี The Lover ขออ่านในเชิงความรักก่อน ถ้าคุณสองคนเคยทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องผิดใจกันนะคะ Justice กลับหัว 5ถ้วยก็คือการรู้สึกผิดนะคะ รู้สึกสำนึกผิดแล้วก็กลับมาขอโทษ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น The Magician นะคะ พลังงานบวกเข้ามาช่วยนะคะ ทำให้ได้เข้าใจกัน แล้วก็ Lover ก็คือไพ่เนื้อคู่ ความสัมพันธ์ลงตัวมาก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นพลังงานด้านการงานหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไป มันก็หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ว่าเมื่อพลังงานบวกเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วเนี่ย ไอ้ความรู้สึกทุกข์ใจ ความรู้สึกแย่ๆนะคะ ความเสียหายจาก พลังงานด้านลบที่เคยเกิดขึ้น ความยุติธรรมต่างๆเนี่ย มันก็จะถูกแก้ไขนะคะ โดยพลังจักรวาล เป็นความโชคดีเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นรอดพ้นจากสถานการณ์ยุ่งยากมาได้ แล้วก็เลยทำให้ชีวิตของคุณโดยรวมนั้นดีขึ้นนะคะ Lover นี่ก็หมายถึง ความรักก็ดีขึ้นไปด้วยนะ ไพ่ดีมากเลยเนี่ย ดีที่สุดเลย อ่านมาทั้งหมดมาจนถึงราศีธนูเนี่ย ราศีธนูดีที่สุดเลยนะคะ ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อนะคะ มี attraction นะคะ มี flirt แล้วก็มี codependency คุณสองคนนะคะ ช่วงนี้รู้สึกแบบมีความปรารถนาในตัวกันและกันกลับมาสวีทกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ flirt ขึ้นมาตอกย้ำ เหมือนกับจีบกันใหม่ๆ พากันไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็หวานกันมากๆเลย พลังงานดีมากๆนะ แล้วก็มี codependency นะคะ ติดกันหนึบค่ะ ขาดกันแล้วกันไปไม่ได้ น่าอิจฉาจังเลยนะคะ พลังงานบวกมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่ที่เพิ่งจะคบหากันหรือว่าคบกันมานานแล้วเนี่ย คุณจะสวีทกันมากช่วงนี้นะคะ รักกันมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ไพ่2ใบนี้อยากออกนะ ให้ออกมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะเปิดเพิ่มอีก1ใบ โห ไม่มีไพ่ใบไหนไม่ดีเลยนะคะ มีพลังงาน success นะคะ definitely success ก็คือประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ทั้งเรื่องรักแล้วก็เรื่องงานนะคะ เรื่องความก้าวหน้าต่างๆนะคะ แฮปปี้มาก Big Happy Change นะคะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ถ้าใครที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขแบบเกินคาดไปเลยนะคะ ล้นเหลือเลย แล้วก็ get more information อันนี้ก็เป็นคำแนะนำว่า ช่วงนี้ทำงานอะไรเงี้ยจะตัดสินใจอะไรรอบคอบก่อนนิดนึง ถ้ารอบคอบแล้วทุกอย่างจะลงตัวแน่นอน รวมถึงเรื่องความรักด้วย อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างกำลังดีแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ จบแล้วสำหรับดวงคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นดวงคนโสดนะคะ มาที่คนโสดสนิทนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยเมย์จะแยกเปิดให้นะคะสำหรับคนที่มีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะ มาเริ่มกันที่คนที่มีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ ถ้าคุณแอบชอบใครอยู่นะ มาเริ่มกันที่คนที่มีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ มีอัศวินถือดาบกลับหัวนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยกลับหัว แล้วก็7ถ้วยกลับหัว คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ popular นะคะ อัศวินถือดาบกลับหัว เมย์มองว่าเขาเป็นคนเสน่ห์แรง แล้วก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่อยากที่จะมี commitment กับใครนะคะ เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะ ไพ่อัศวินถือดาบหมายถึงคนเจ้าชู้ คนที่ยังบริหารเสน่ห์อยู่นะคะ ตรงนี้ชัดเจน แล้วก็เด็กถือถ้วยกลับหัว มองว่าถ้าเราไปเป็นตัวเลือกให้เขาอ่ะ เขาก็จะยังไม่ได้เลือกเรานะ ตอนนี้คือคนนี้ไม่แนะนำให้ไปต่อนะคะ ก็เขาไม่ได้แบบคิดจะจริงจังกับใครนะคะ คือเขาไม่ได้เอาใจลงมาเล่น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไป ทู่ซี้ไปเป็นตัวเลือกให้เขาอ่ะ ให้เขาแบบจิ้มนิ้วชี้นิ้วเลือกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ work นะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีพลังงานของคนที่อยากจะลงหลักปักฐานกับใครนะคะ บางทีมันก็อาจจะทำให้เราเสียใจเปล่าๆนะ ก็ลองเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่านะคะ เดี๋ยวช่วงต่อมาจะเปิดให้คนที่ไม่มีประเด็นเลยนะ ไม่ควรไปเป็นของเล่นของใครนะคะ 7 ดาบนะคะ Ace of Pentacles แล้วก็เด็กถือเหรียญ ในส่วนของคนที่จะมาชอบคุณน่ะ ก็มีนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว จะมีทั้งคนที่ไม่ดีนะคะ คนที่แบบเจ้าชู้นะ ก็อาจจะหมายถึงคนที่คุณไม่ชอบเขานั่นแหละ ที่เขาอาจจะมีไมตรีตอบกลับมา แต่ว่าคนนี้จะทำให้คุณเสียใจ เพราะว่าเขาถือดาบมา7เล่มอะนะคะ แล้วก็อีกคนนึงที่เป็นคนซื่อๆ ที่เป็นคนมีความจริงใจนะคะ ก็คือเด็กถือเหรียญ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเลือกถูกคน คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นความรักที่มั่นคงได้นะคะ ไม่ใช่แค่คนคุยนะ ลองดูนะคะ ลองพิจารณาดูว่าเราควรจะเลือกคนที่เขาจริงใจจริงจัง หรือว่าคนที่เขาเล่นๆ แต่ก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณเองก็ยังไม่พร้อมจะจริงจัง คุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขาเล่นๆก็ได้ แต่ว่าอย่าเอาใจลงไปเล่นนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่ Oracle ให้ด้วยนะคะ คุณธนูน่ะ คุณเป็นคนเสน่ห์แรงอยู่แล้วนะ เมย์มองว่า คุณเลือกได้นะ แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ไพ่ Past Life Relationship ขึ้นบ่อยมาก เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเจอกันของคู่แท้หรือเปล่า มี Free Yourself แล้วก็ Past Life Relationship จักรวาลแนะนำว่าให้เราเปิดใจนะ ช่วงนี้คนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอกับคู่แท้ที่ตามมาแต่อดีตชาติเลยนะ อันนี้คู่แท้ของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่สานต่อความสัมพันธ์แบบมั่นคงกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาหักอกคุณ คุณเลือกให้ดีแล้วกันนะ แต่ว่ามีพลังงานของคนเป็นเนื้อคู่นะคะ The situation will improve ก็คือสถานการณ์จะดีขึ้น ถ้าคุณเปิดใจให้กับคู่แท้ของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์นะ แล้วก็ look for a sign พยายามลองจูนตัวเองกับพลังจักรวาลดูช่วงนี้เขาจะส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์นะคะ ถ้าคุณมีลางสังหรณ์อะไรอ่ะ ก็ให้ตัดสินใจตามนั้นได้เลย ก็คือเลือกคนที่รู้สึกว่าใช่อ่ะนะคะ ตามลางสังหรณ์ไม่ต้องใช้เหตุผลนะ อันนี้ก็จะเป็นสารจากจักรวาลที่สื่อมาถึงคุณโดยตรงนะคะ คุณจะได้เลือกถูกคนละกันเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดสนิทนะ เดี๋ยวเรามาทำนายดวงของคนรอรักเก่าต่อเลยนะคะ ชาวธนูประจำเดือนมกราคมนะคะ รอรักเก่าเนี่ยหมายถึงเลิกขาดแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันนะ ยังไม่ได้เลิกกันเนี่ย ให้ดูดวงคนมีคู่นะคะ มาเริ่มเปิดกันเลย 3 ใบข้างบนนี้เป็นตัวตนของคุณนะ 3 ใบข้างล่างตัวตนของคนรักเก่านะคะ คุณได้เป็นราชินีถือถ้วยกลับหัวนะคะ มี High Priestess แล้วก็มี7เหรียญขึ้นมากลับหัว ตัวคุณเองเมย์มองว่าคุณก็หมดรักเขาแล้วนะ คุณโตขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะไปจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วอะ อะไรที่มันเกิดมาจากความไม่แน่ไม่นอนนะคะ สิ่งที่มันไม่มั่นคงอะ คุณก็ไม่อยากที่จะสานต่อนะคะ คุณก็ดูออกว่าต้นรักต้นนี้มันตายแล้ว มันปลูกไม่ขึ้นแล้วอะนะ ประมาณนี้นะคะ ราชินีถือถ้วยกลับหัวคือคุณไม่คิดที่จะกลับไปนะ คุณเป็น The High Priestess ก็คือเป็นคนที่โตแล้ว แล้วก็เข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะ move on ได้ ทีนี้มาดูพลังงานแฟนเก่าบ้าง เขาได้ Justice กลับหัว มี King ถือถ้วย แล้วก็มี เด็กถือคทา ตัวเขาเองเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูงมากๆ มั่นใจในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่เสน่ห์แรงหรือว่าเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ยังมีใจให้กับคุณอยู่นะ ระวังนะคะว่าคนเก่าจะกลับมาง้อคุณนะคะ เขาตัดคุณไม่ขาดหรอก เพราะเขายังถือถ้วยให้คุณอยู่เลยนะคะ ก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่เขารักอะ แต่เขาก็เผลอทำร้ายคุณระหว่างทางด้วยนะคะ แต่คุณก็คงไม่ให้โอกาสเขาแล้วอะนะ Justice กลับหัวนะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังคาราคาซังและยังไม่จบ แล้วก็ยังคิดด้วยว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องตื้อคุณต่อแน่นอน แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองที่เขาจะกลับมาง้อนะคะ แต่มีมองว่าคุณเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงนี้คุณไม่เปิดรับเขานะคะ คุณ move on ได้ มาดูบทสรุปกันนะ เนี่ยค่ะ มีฝ่ายหนึ่งที่ยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปกันได้ ก็คือฝ่ายแฟนเก่านะคะ เขาพยายามที่จะปรับตัวเอง พยายามที่จะไม่เป็น the devil นะคะ แก้ตัวนะ ขอโทษ แล้วก็ทำตัวใหม่ แล้วก็มีพลังงานราชินีถือเหรียญด้วย เขาก็จะมานำเสนอความรักให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าจะให้โอกาสไหม จะถามว่า เขาจริงใจไหม ไม่มองว่าเขาจริงใจนะคะ เขาอยากกลับตัวจริงๆ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอะไรที่มันทำผิดไปแล้ว มันอาจจะเอาคืนไม่ได้ ก็แล้วแต่เคสนะคะ แต่เป็นเรื่องของอนาคตนะ ไม่ใช่เดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิด Oracle กันต่อนะ ส่วนใหญ่ชาวธนูอะเจ็บแล้วจำนะคะ คุณใจดีก็จริง แต่ว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณไม่ค่อยให้โอกาสคนที่แบบคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้อะนะคะ เมย์มองว่าคุณเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่และมีเหตุผลมาก ไม่ค่อยเห็นชาวธนูกลับไปคบกับแฟนเก่านะ มีพลังงาน Love yourself first นะคะ แล้วก็ Legend Factor เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าเขาก็ยังรักคุณตัดคุณไม่ขาด หรือว่าอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน แต่คุณก็เลือกที่จะรักตัวเองนะคะ คุณไม่สนใจนะคะ กับพลังงานของความเป็นคู่นะคะ คู่เวรคู่กรรมอะไรแบบนี้ คุณเลือกตัวเองดีกว่า เลือกความสุขของตัวเองในปัจจุบันดีกว่านะคะ แล้วก็มี romance นะคะ มี Remain Positive คนรักเก่าของคุณเนี่ย เขายังมีความรักให้กับคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จักรวาลเนี่ยจะบอกว่าอย่าไปคิดลบมากจนเกินไปนะคะ บางทีเนี่ยคนคนนี้ก็อาจจะกลับตัวได้จริงๆนะคะ แล้วก็ อย่าไปมองเขาในแง่ร้ายมากเกินไปสำหรับคนรักเก่าละกันเนาะ แต่ว่าเมย์จะบอกว่าพลังงานที่ให้มาเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปตัดสินใจตามนั้นนะคะ จักรวาลแค่อยากจะสื่อสารเฉยๆว่าคนเนี้ยที่เขาเคยทำผิดต่อคุณ แล้วเขากลับมาง้อเนี่ย เป็นเพราะว่ามีพลังงานของคู่เวรคู่กรรมอยู่ คือมันจะต้องใช้กรรมต่อกันก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นคู่แท้ได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคุณเหมือนกันว่าคุณอยากจะไปเป็นคู่แท้กับคนที่เคยทำให้คุณเสียใจในชาตินี้ไหมนะคะ หรือว่าคุณอยากแค่ให้อภัยกันแล้วก็แยกย้าย อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ชาวธนูแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วย และถ้าใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ชัยโย _stone ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ